วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดพริกแกง หมูกุ้งกันนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ รอให้น้ำมัน แล้วเราใส่น้ำมันเลยนะคะ ใส่พริกแกงเลยค่ะ พริกแกงเผ็ดนะคะ ใส่หมูค่ะ เติมน้ำลงไปหน่อยนะคะ ให้น้ำสุกค่ะ ใส่กุ้งเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ซอสหอยค่ะ น้ำตาล ผงนัวค่ะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ ใส่ใบมะกรูดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดพริกแกงกุ้งหมูสับค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดพริกแกงกุ้งหมูสับของเราค่ะ กับข้าวสวยร้อนๆไข่ดาวนะคะ สไตล์ง่ายๆของเมนู ครัวบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ ลองไปทำทานได้เลยนะคะ รับรองอร่อยแน่นอน